เหลือสองคนนะ
โหดมากเก้านะเก้าแล้วนะ
เดียวเท่านั้นเองเนี่ยโอ้ยตีในพุ่มก็ลุ่มกันได้ครับ
โอ้เมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนมี skill feed ขึ้น double kill เห็นไหมครับบอกเมื่อกี้เห็นไหม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องมีอัปเดตมาใหม่ด้วย
โอ้มีอัปเดตมาใหม่คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้เป็นยังไงครับผมสำหรับ map แรกราวที่หนึ่งชัยชนะตกไป
อันนี้อันนี้อันนี้ที่ที่เปิดเดิมพันนี่คือไฟแรกใช่ไหมพี่
แมปแมปนับเป็นแมป
อ๋อเอาเหรอเอาเหรอถ้าถ้าเสมอคืนแต้มเหรอ
ใช่ใช่
ใช่
โอ้ไม่มีแทงเสมออะพี่
ครับ
โอ้
เดี๋ยวมาแน่นอน
เวทซอสเซิร์ฟผ้านะ
โอเคพี่
นะครับใครจะแก้ใครครับ
เอาก่อนเลย
เฮ้ย
สอง
ได้เพื่อน
เดี๋ยวเกิด
ไอ้เหี้ยวันนี้ผมไฟดับไปสามรอบแล้ว
ทำไมครับพี่
หรือว่า XD สามารถเอาชัยชนะในรอบนี้ไปได้
แล้วพี่ได้ใช้เครื่องสำรองไฟ
แต่ถ้าสมมติว่าฝนตกแล้วไฟไม่ดับอะเป็นอะไรที่รู้สึกดีสุดละ
แต่ถ้า
ใช่เหรอทำไมมาถึงดับวะพี่ผมไม่เคยดับเลยวะ
ผมก็แทบไม่ดับเลยยกเว้นรถชนเสาไฟอ่ะ
ไม่ไม่อยากพูดอะไรมั่วซั่วเป็นเพราะอะไรครับคนดูมีใครรู้ไหมครับ
มันมีปัญหา มันมีปัญหา
จับที่บูลลี่เหมือนดีเหมือนเดิมเหมือนเดิมคนดี
อันนี้พูดไม่ได้
ไฟฟ้าฟ้องอีก
แล้วไงครับตรงนี้ครับบูลลี่หาจังหวะ
อ้าวแต่ที่พี่ไอ้นี่ก็ไอ้นี่แหละไม่ใช่เหรอ
แล้วแตบแตบแตบไป
เฮ้ย
ตรงนี้โอ้ยแล้วหมา
อุ้ยหายไวไวเฮียหายแปด
แล้วบูตกมาเป็น
หาย
double
หายเก้าแล้ว
ดูตรงไหนอ่ะ
แล้วจะ triple kill หรือเปล่าครับสำหรับทางบูลลี่ครับ
หายสิบ
โอ้ยเสมอไวมาก
บูลลี่ครับจับ triple kill ไปก่อนเขาเปล่าครับ
ไวเลย
ผมว่า map สองนี้ง่ายแล้ววะรู้เลย
โอ้ง้างไปอย่างนี้เลยเหรอ
ดีซอ
ไหลเด่นแล้ว
จังหวะนี้เล่นแล้วได้ไหล
ดีซอยแฮป
รอบนี้เป็นที
ดีซอยแฮป
เปิดได้ดีกว่าเห็นได้
โอ้หมดหมดอย่างนี้ไม่ไหวแล้ว
เก้าต่อหนึ่ง XD
โอ้เราหัวก็หัวเลย
เหมือ เย็ดเย็ดเย็ดกูได้แต้มคืนเย็ดเย็ดเย็ดไอ้เหี้ยเกือบเสียแต้ม
อย่างนี้มีสามแต้มจริงเหรอ
กูส่งอะไรดู
เวท
มีสามแต้มอ่ะ
ได้
ครับผมถูกต้องครับ
ดูงี้รู้เลยมีสามแต้มนะ
ไอออน
KOD นี่
ออน
ไป
ได้ตีมปะ
หมาป่าที่
สตรีม
หลับนะครับผม
ตีมเหรอ
ตื่นออกมา
ทำไม
ไอ้ดูไอ้ดูโทรศัพท์นะ
มาเลยยังไงคนละหนึ่งแต้มไป
ไอ้เหี้ยปั่นจัด
ขอคนละหนึ่งแต้มไปได้ไหม XD พยายามรีอยู่เหมือนกันรีอยู่เหมือนกันแต่จะรีขึ้นหรือเปล่าเนี่ยมันสามคนเนี่ยฮะเอาลือไลออนลือได้ไหมได้ไหมเอาเกิดอยู่ครับยังไงออกมาชุบเพื่อนกระโดดทิ้ง
มันไม่โดนเหรอวะ
ออกมาไม่โดนก็เซหลังเราเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับ
จะหลุด
ปิดไปฮะแต่ยังเหลือสามคนอยู่ครับส่วนเคียวครับก็สิบเก้าคนนะ
เกียน
ตรงนี้
วันนี้ซ้อมไวนะวันนี้ซ้อมไวเพราะว่า
จะพยายามตีสวนครับ
เลิกไว
ไม่ไปแล้วเผื่อไปฮะ
ยังไง
ตีห้าไอ้หลังลีกนี่ก็ไม่เผื่อไม่เข้าเลย
ครับก็เมนหลักนี่ก็พยายามจะหยิบเพื่อนเหมือนกันนะแต่ว่าคนมันจะไม่พอ
ทำอะไรต้องไว
สองคนสุดท้าย
เจอใครเนี่ย
เกมครับผมผู้ชมครับกลายเป็นว่าราวที่สองของแมตช์ที่หนึ่งครับชัยชนะได้แก่ที่
เย้
ดีครับ
ครับผมและทีมที่เข้าอะไรนะ
ดังเสมอ
กลับมาแล้วครับผม
มันฆ่าก้าวไปรอบไอ้ก่อนหน้านี้แล้วมันไม่เอาเลยเหรอ
ผู้ชมครับ King of Dark ครับตอนนี้ก็
อ้าวก็มันตายหวบเดียว
หวบเดียวเมื่อกี้หวบเดียว
ครับผม
เป็นทางด้านของ KOD ครับซอยจุครับผมสิบเอ็ดตายสามครับแล้วก็ X Pudding ครับผมเบนดิสครับสิบตายสามนั่นเองครับผมผลสกอร์มาเป็น
ซ้ายก็ไลออนขวาก็ไลออนวะ
เสมอกลางหนึ่งหนึ่งนะต้องรอดูว่า map ที่สองจะได้ map ไหน และ XD
นี่คือไลออนตัวปลอม
ครับผมจะ
กูเป็นตัวปลอมเหรอ
เปลี่ยนการแบนไหมเพื่อปรับปรุงข้อผิดพลาดสำหรับ map แรกไปนะว่าวนะเออ
ครับผม
ต้องบอกว่าแก้กันเกมต่อเกมจริงคุณผู้ชมฮะตรงนี้ครับก็ต้องมารอดูครับว่าบอสอเล็กจะสั่งแก้แผนหรือว่าบอสรีซอร์จะสั่งแก้แผนได้ไหม
ว่ะ KOD ว่ะ
วัดกันครับ
พวกอย่างนี้ XD น่าจะมีใจเสียนะ
กับ บี บี บี
ครับ
คู่นี้
ไปอะ
KOD กับ XD
XD
โอ้โหต้องบอกว่าเหมือนเหมือนรายการจับมาแกล้งนักพากย์ครับคุณผู้ชมฮะ
อันนี้เป็นอะไรเป็นเอาเพิ่ม
เฮ้ยพี่ดูพี่ดูนี่ดิจอด
เอ็กซ์ ดี
อืม
พี่เดฟพี่เดฟดู
โอ้ยยากกันไปเลยนะคุณผู้ชมฮะตรงนี้เนาะแล้วมาแล้วครับแบน
ครับ
map ใน map ในรอบที่สองคุณผู้ชมฮะจะแมจะแบน map
จะแมน
คุณผู้ชมฮะเออเนี่ยไปดาวนี้มันเป็นอะไรเขาบอกเออ
โคตรเกลียด
เออจะแมนจะแบนน่ะเออพอพูดรัวๆไหลๆแล้วก็เป็นอย่างนี้ตลอดคุณผู้ชมฮะขออภัยนะครับ
เปิดแทงแล้วครับ ไหนใครแทงวะครับ ผมเปิดแล้ว
ไอ้แทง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 
แล้วแมตช์ที่ได้ครับเป็นโกดัง
มีคนเสียแต้มอ่ะบอกเลยด่านเนี้ย
เออเสาแดง
เป็นทา
เอ้ยเมื่อคืนพี่เนิร์ดพี่ส่งอะไรมาอ๋อ
ไอ้เหี้ยรอบนี้น่าจะ
ด้วยนะครับ
ไม่ใช่ปัญหาครับ
ช่วงนี้
ช่วงนี้ระวังหน่อย
XD มากูแทง XD เลยแสนหนึ่ง
ระวังหน่อย
กด all in
เข้าวัดทำบุญบ่อยๆ ช่วงนี้ยังไง คือมันมันไม่หลายหลายเนื้อ
รอบที่แล้วแทง KOD นะรอบนี้แทง XD
เอาแค่นี้ก็พอฮะไม่ได้ฟัง
ขอขอปากหอมคอพอแล้วกันคุณผู้ชมฮะแล้วมาครับผมสำหรับในช่วง Reduce Equipment นะครับ
เอามาไม่ได้เสียว่าอะไรอยู่ละ
คูเคิร์ดครับกับทางบายเหมือนเดิมคุณผู้ชมนะตรงนี้ฮะที่ถูกแบนมาครับผมก็รอรับชมครับในแมตช์ที่สองครับว่าชัยชนะ
ไวด้วย
ฝั่งของใครครับทุกคนตอนนี้ต้องบอกว่าทั้งสองทีมกำอยู่คนละกำอยู่คนละคนละราว
เออ
คนละหนึ่งราวนะครับผมมาฮะ
อ่าเอามาครับคนละหนึ่งดาวครับก็วันนี้มาดูแมปนี้ครับว่าใครจะได้คนละหนึ่งไทยกันบ้าง
อืม
อ่าอันนั้นมีหนึ่งดาวไงอันนี้หนึ่งหนึ่งไทยนะลาวกับไทย
ครับคุณผู้ชมฮะไม่ใช่ประเทศลาวต้องบอก
หน้ามีแทงเสมอนะ
ราว
อ๋อยังไงนะยังไงนะ
ราว
โอ้ลาวนี่ accent
ครับผม Thank you Roger that
Yes motherfucker fuck you bitch
ไอ้เหี้ยพูดไปเรื่อยจัด ไอ้เหี้ยตาเหว่า
เหมือนจะได้เปิด skill แรกแล้วเป็น first blood double kill กับไดนอตไดนอตจะได้ไหลไปคุณผู้ชมฮะตรงนี้ไดนอตบอกว่า
เฮ้ยรอบนี้
โอ้หายไวแกวะ
ว่า kill
หายไวเหี้ยหายไว
ไดนอตห้า kill ติดไปแล้วคุณผู้ชมฮะกูไม่รู้เขาตีอะไรมาไปกดไปเกลียดใครมาหรือเปล่าคุณผู้ชมฮะไดนอต
ได้ได้แป๊บนึงขอขอ
ซัดให้กับทาง KOD หรือ King of Dark ไปห้า kill ติดครับผมกล้องจับปุ๊บ
เสื้อผ้าเหรอ
เฮ้ย
โอ้กักแล้วด้วย
ใครเนี่ยบอกเมื่อกี้โอ้โหไดนอต
เฮียกักแล้วด้วย
แล้วมาอย่างต่อเนื่องอเล็กฟองฟอดครับอนิโมเมชั่นสวยงามให้กับทีม KOD ไปครับแล้วไงครับอเล็กเหมือน
บอกแล้วมีคนเสียแต้มเหมือนกันเนี่ย
หรือเปล่าครับ
โอ้เอ้ยยัง
โอ้เห็นแล้วไม่ต้องดูแล้ว
กับ
เดี๋ยวเดินดึงไอ้เจมาหน่อยดิ
ยากแล้วกูบอกเลย
ไอ้เจเจมันแอบไปติดเราวะ
อุ้ยอุ้ย ตุ่มดีๆก็ชนะแล้ว
โอ้ย
เห็นปะ
โอ้โหแล้วเรียบร้อยครับอเล็ก
อเล็กฟองฟอดอเล็กฟองฟอดอเล็กฟอง
ฟอดฟองฟอด
ฟองฟอด
ฟองฟอด
ตียา
ฟองฟอด
โอเคเออเท
ฟองฟอด
มีดฉมังเอาเรียบร้อยครับ
เท
ไปได้
ต้องบอกเมื่อกี้นี่ของอะไรที่
เราได้ซ้อมกับ XD มั้งวะ
อุ้ยเอ้าอันนี้เหมือนกัน
เสมอไงซ้อมเสมอไปรอบนั้น
เออเออใช่ใช่รอบเดียว
หมุนอีกแล้ว
นี่แหละ
ไอ้เจเจมัน
ก็ถ้า
ลงไปเล่นลงไปส่งเลย
ถ้าตอนจากการแข่งรอบนี้นะ เพราะว่าคนที่ซ้อมกับเราน้อยกว่าจะแพ้
ใช่
แม็กซ์มา
ต้องซ้อมกับเราเยอะๆเป็นตัวนำโชค
ใช่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นไม่ค่อยคีนเลยอ่ะ
อยากนะ อยากนะ
ไม่ค่อยคีนเลยอ่ะ
เอาลี่เหรอเอาลี่เหรอ
ไม่มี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 
แต่ไม่นาน
เลยอะตอนเนี้ย
จะโดนกลืนกลับมาคุณผู้ชมมา
อุ๊ย
เฮ้ยมึงจะมาเดี่ยวไหมนี่เฮ้ยมึงไปช่วยเพื่อน
เล่นไม่ค่อยคีนเลยอะตอนเนี้ย
ดีครับถ้าเกิดว่าปล่อยให้
โอ้ไม้มาเดี่ยวเฉย
บอกเลยไม่ดี
อ้าวตีกันดิ
รีซอร์ไอเอฟซียูครับผมยังไงล้มอยู่เหมือนกับเราเรียบ
นีออนนีออนตัวจีนนีออน
ชุบไวไม่มีฮะ
ผู้ที่ตื่นหลับไหลราชาไม้
ไปหมดแล้ว
เอา
โอ้งั้นไม่มีแล้ว
ไวมีแต่หมดแล้ว
มันไม่รีไม่ได้หรอกไม่ขึ้นหรอก
แถบหาจังหวะในการเล่นตรงนี้รอลงรอเทครับ
จบจบรู้แล้ว
นีออนครับ
นีออนว่ะ
นีออนนะ
แปดคิวอ่ะ
นีออนตัวจี๊ด
ไม่แน่ใจว่ารีบลงไปหน่อยหรือเปล่าน้องได้น้อยนะคุณผู้ชมฮะและไงครับตรงนี้โอ้โหดักลุกมาก็เรียบร้อยซอยจูคุณผู้ชมฮะโอ้โหและดูคิวฟีดของเราไปที่ที่สี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบเอ็ด
แล้วถ้ามันยังเสมออยู่นะ
ในแมตช์ที่สองเกมแรกตกเป็นทางฝั่งของเจ
แต้มกูแต้มกู
ถ้ามันเสมออยู่ ก็ยังได้ลุ้นอยู่ดีปะถ้าเราตัด เอ็ม เค ได้
อ๋อต้องไปสู้กับเอ็ม
มันไม่ง่ายว่ะ
เออ
มันไม่ง่ายแล้วว่ะ
แปดคิวครับนีออน
เอายังไงอ่ะทีนี้
เอาเมื่อกี้เจ็ดอยู่เลยนะ
ไม่เวลาตีเพิ่มแล้วกล้องจับอ่ะ
ผมบอกเลยนะ
มันจะคิวคิวจริงๆอ่ะมันจะไปอยู่ตรงเดฟ
อยู่อยู่เออใช่
มาดี
ใช่
เพราะเขาเรียกว่าโมเมนตัมมันกลับมาเป็นฝั่งของ KOD แต่ต้องดูแล้วว่า XD จะเปิดไฟ
ปกติจะต้องกดแถบสกอร์นะรอบนึงปึ๊บกด
ต้องบ้า
แต่มันต้องตายไม่ใช่ถ้าตายเห็นมันเดฟ
จับแล้วอันนี้จับมาแล้ว
สุดเลยอ่ะ
จับตัวลั่นมาแล้ว
นะครับ
อันนี้คือจับตัวลั่นแล้วเหรอ
ใช่จับตัวลั่นแล้ว
ประชาสัมพันธ์พี่โก
ครับยังไงได้ฮะ
ก็คือตอนนี้ที่ทุกคุณผู้ชมเนี่ยเห็น kill feed มา มันก็จะมี double kill triple kill quad kill mega kill นะ สูงสุดเนี่ยคือ
Immortal ด้วยเหรอ
ถ้าใครที่ฆ่าเยอะได้สูงสุดถึง สิบ kill เป็นต้นไปเนี่ยคือมันจะขึ้นเลยนะว่า
Immortal
Immortal คูณสิบเอ็ด
เฮ้ย Immortal ด้วยเหรอ
อุ้ย
ครับผมพี่โก
ห้าศูนย์เหรอ
อย่าง
สิบสิบสิบ
ตามนะ
นีออน
ตัว
ลงนั่นไงลงเพื่อนด้วย
ศูนย์นะฮะ
เหี้ยแล้วไง
แปดนะแบบนั้นนะ
หวบหวบอีกแล้วหวบอีกแล้ว
เข้าใจแล้วคุณผู้ชมฮะ
โอ้
เพิ่งทำเพิ่งทำ
งวบว่ะ
ก็คือไม่ไม่จำเป็นต้อง
โอ้ยเหี้ยแต้ม
อันนี้คือยังมีชุบไวอยู่ใช่ปะอันนี้คือยังมีชุบไวอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
กลับมากลับสู่เกมสักครู่นึงคุณผู้ชมฮะ
กด กดไปแป๊บเดียวเอง
ยังทรงๆอ่ะ
เตะ
ต้องดูอ่ะ
ทรงอยู่
ดิวซ่ามาพลิกกลับมาโดนนีออนแล้วก็ยังไงครับโอ้โห
เกียร์ทรงผมเดียวกันด้วย
ไอแดงไก่เขียว ไอแดงไก่เขียว ไอแดงโดน
ไอแดงมันเป็นนักสู้สวยแต่เขียวเป็นนักซิ่ง
ไอ้เขียวเป็นนักซิ่งเลยเนี่ย
เขียวเอาเวลาปิดตัวชุบ
ตัวไหนแฟงเป็นนักอะไร
ฮะ
ไอ้แฟงก็ไอ้เขียวไง
อันนี้คือมีมีโซล็อกปะ
ไม่มีไม่เห็น
หรอ
ใช่
ตายยากตายยากเขาเรียกว่าตายยาก
ก็คืออุ้มอ่ะก็คือวัดแล้วเขาไม่อุ้มกันเลยวะ
ล่วง
ไม่รู้เนี่ย
ไปรีบเฮ้ยหมงให้ว่ะหมงให้ว่ะไม้ไม้แม็กมา
ล่วงเยี่ยลั่นจัดเลยว่ะตัวนี้
ล่วง
ไม้แม็กมา
ตัวนี้แข็งมากเลย
ล่วง
และก็
อุ้ย
ตีลงมาตรงนี้โอ้โหแล้วเป็นควานเค
สิบเอ็ดแล้ว คนเป็นสิบเอ็ดแล้ว
สองแล้ว
ตาคิวหรือเปล่าเนี่ยแต่เอาตาคิวแล้วคุณผู้ชมฮะ
หลังเข้า
โดนสนับจับแล้วอย่างเงี้ยเรียบร้อยแล้ว
ไอ้เหี้ย airtime จัดอะ
เฮ้ย
airtime จัดอะ
ถ้าไม่จับเป็นไง
เดี๋ยวจะโดนสนามจับยาวแล้วไม่ได้เล่นแล้ว
มีคิวเคลื่อนอีกไหมครับยังไงนีออน
ยังไม่ให้จับสนับไปเฉยเลย
ก็ต้องสวนดิ
นีออนยังตีอยู่
สนับไม่จับ
เฮ้ยโจ๊กเกอร์เรียบร้อย
อุ้ย
อ้าวเก่งมาตั้งนาน
โอ้โหพี่
โอ้ย
เก่งมาตั้งนานโดนเพื่อนฆ่า
โอ้พี่โอ้ไอ้เหี้ย
โอ้เต็มกู
ตีหรือเปล่าตรงนี้ครับ
อันนี้สิบสี่
มาแล้วคุณผู้ชมมายิง
ใจนอนว่ะระหว่างที่เขาไปจับอีกคนน่ะอีกคนก็ลั่นแบบเงียบ
ๆแล้วสิบคิวคุณผู้ชมฮะแล้วตรงนี้ยังไงฮะมาวิ่งให้เพื่อนหน่อยเฮ้ยเด็กน้อยบอกอีมอ
โอเค
ฮะ
มา
เป็นไงเนิร์ด
ไอ้เหี้ยเวทว่ะ
ผมบอกแล้วงานเนี้ยมันมี
อย่างนี้ เอ็ม เค เค ร้อนๆหนาวๆนะ
ตัดแต้ม
เพราะว่าเพราะ เอ็ม เค เค ยังไม่เจอกับ KOD ด้วย
พลิกเลยครับ
ติ๊กติ๊กด้วย
ทีมที่ได้ชนะสามแต้มตรงนี้ตกไปทางฝั่งของทีม
อุ้ยแต่แต่แต่ XD นี่ตกอยู่ที่นั่งลำบากเลยนะ
ลำบากแล้ว
ลำบากเลยอะ
ขอใช้คำว่าลำบากแล้ว ก็คือ XD ถ้าจะได้ลุ้นก็คือต้องชนะเรากับติ๊กติ๊กอะ
จัดเลยครับผม
สองสองแมตช์ที่เหลือถึงจะมีมีลุ้นสุด
ใช่
หมดแล้วเหรอ
เสมอไม่ได้ด้วยนะ
เสมอไม่ได้
เสมอไม่ได้ด้วย
ใช่ต้องชนะแบบได้สามแต้มอะ
ไอ้เหี้ยกลายเป็น XD ว่ะตกอยู่ที่นั่งลำบากอะ
ปุ๊บอัปเดตเหรอ
เฮ้ยเอาค้างโอ้โหค้าง
ค้างอะไร
อะไรนะไปเอ็ม
ขอเซิร์ฟก่อน
โอ้
ปิดเลยดิแอดโอ้แอดไม่ปิดวะแจกแจกเลย
โอ้แจกคืนแจกคืนเลยเนี่ยกูเสีย